เอเลี่ยนสปีชีส์นะครับประกอบไปด้วย 2 คำก็คือคำว่าเอเลี่ยนกับสปีชีส์นะครับคำว่าเอเลี่ยนเนี่ยมาจากรากศัพท์ในภาษาละตินนะครับที่อ่านออกเสียงว่า alienus ที่แปลว่าเป็นของคนอื่นครับผมส่วนสปีชีส์เนี่ยแปลว่าชนิด ซึ่งสปีชีส์นะครับเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะครับในการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนะครับเอเลี่ยนสปีชีส์หรือในภาษาไทยที่หมายถึงชนิดพันธุ์ต่างถิ่น คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พันธุ์ดั้งเดิมนะครับแต่เดินทางเข้ามาจากที่อื่น มันอาจจะเกิดได้จากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราอะไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ แล้วเผลอไปเหยียบดินหรือน้ำนะครับที่มีแบคทีเรียหรือเชื้อราอยู่นะครับ แล้วเอากลับมาไทยมันก็ก่อให้เกิดเอเลี่ยนสปีชีส์ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าตั้งใจเนี่ยก็คือการนำเข้าสัตว์หรือพืชเนี่ยอย่างผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายก็ได้นะ รวมไปถึงนะครับการแค่เราปล่อยปลาทำบุญผิดที่เนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดเอเลี่ยนสปีชีส์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เอเลี่ยนสปีชีส์มีมากกว่า 37,000 ชนิดทั่วโลกแล้วนะครับ